คำขอ
เจิบเจิบ อะดา มนมนมน
รวยแล้วอย่าลืมพี่ลืมน้องเด้อบัดนี้
สมพรปาก
นาคอีสานท้องถิ่น แห่งรุ่มแม่น้ำโขง แม่น้ำสองสี ลมร่วมใสใจรัก มาปกมาป้อง มาคุ้มมาคล้องมารักษา มาเปิด ให้แป้นอัดลาด ผู้ใดติด พ่อช่วยเปิด ให้อยู่สุ่มกินเย็น ให้แต่งล้านไปโต
เจิบเจิบ
ให้เจ้าภาพสุโขสุขี มีกระตังหลายๆ
เอาแกะแกะแกะแบ่งกัน
มาทางนี้จากสองเนี่ยนะ